เที่ยวสวนสาธารณะสนุกจัง มะลิกับไมโลกำลังจะไปให้อาหารเป็ดในสวนสาธารณะ แต่ต้องสวมเสื้อสวยๆก่อนออกไป มีเสื้ออยู่สองตัว เสื้อสีม่วงลายดอกไม้กับเสื้อสีส้ม เสื้อตัวไหนเป็นของมะลิ และเสื้อตัวไหนเป็นของไมโลกันนะ มะลิสวมเสื้อสีม่วงลายดอกไม้ ส่วนไมโลสวมเสื้อสีส้ม คราวนี้ก็ต้องสวมรองเท้าบูทด้วย มีรองเท้าบูทสีแดงคู่ใหญ่ รองเท้าบูทที่แต่งด้วยขนสัตว์ รองเท้าบูทสีน้ำเงินคู่เล็ก และรองเท้าบูทลายดอกไม้ รองเท้าบูทคู่ไหนเป็นของมะลิ และรองเท้าบูทคู่ไหนเป็นของไมโลกันนะ แต่ทั้งคู่ก็ยังไปกันไม่ได้ เพราะต้องเตรียมอาหารเป็ดไปด้วย พวกเป็ดชอบกินอะไรกันนะ เป็ดชอบกินขนมปังนะสิ มะลิจึงนำขนมปังใส่ถุง แล้วไมโลก็ถือถุงอย่างระมัดระวัง คราวนี้ก็ออกไปกันได้แล้ว มะลิกับไมโลจะออกไปให้อาหารเป็ดในสวนสาธารณะ ทั้งคู่สวมเสื้อสวยๆ รองเท้าบูท และนำขนมปังไปด้วย ที่นั่นมีเครื่องเล่นเต็มไปหมดเลย มะลิกับไมโลจึงแวะเล่นเครื่องเล่นก่อนไปให้อาหารเป็ด เอ๊ะ แล้วขนมปังที่เตรียมมาหายไปไหนนะ